สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ กับช่องศรัทธา ปาฏิหาริย์นะครับผม ก็สวัสดีสมาชิกเก่า และก็สมาชิกใหม่ด้วยครับ ฝากกดติดตาม Subscribe นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ ก่อนที่จะไปเข้าในเนื้อหาของคลิปนะครับ ผมขอ ฝากคำเตือนไว้เลยนะครับ ว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้ารับชมแล้วไม่บันเทิงนะครับ อย่ารับชมรับฟังนะครับ มันจะเกิดความเครียดนะครับไม่ได้ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับเป็นเลขศาสตร์เลขมงคลนะครับ เป็นเลขครูนะครับนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลแก่ชีวิตของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับ อันไหนที่มันทำให้มีความสุขนะครับทำให้มันเกิดความมงคลนะครับ ก็นำไปใช้ได้นะครับ ย้ำนะครับว่าผมไม่สนับสนุนการพนัน และไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ การพนันสิ่งไม่ดีนะครับ ย้ำนะครับตัวเลขทั้งหมดนะครับเป็นเลขครูนะครับเลขมงคลย่อมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์นะครับเลขกำลังวันฮานอยนะครับประจำวันที่ 26 นะครับวันที่ 26 เป็นงวดที่138นะครับงวดนี้เป็น137เนาะวันที่ 25 นะครับก่อนที่จะเป็น 26 นะครับเรามาดู 25 กัน ว่า 25 นะครับเข้า มาให้เห็นในตัวไหนบ้าง มาให้เห็นในตัวไหนบ้าง ผมจะเปิดให้ดูนะครับจะไล่กันดู ในตัวไหนบ้าง เนาะ มีแต่3นะครับเอาง่ายๆนะครับเพราะตั้งแต่รอบแรกนะครับรอบแรกกรอบแคบๆนะครับก็จะเป็นที่3เวลานะครับตัวเลขชุดนี้เป็นเลขกำลังเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 17 นาฬิกา 18 นาฬิกาแล้วก็ 19 นาฬิกานะครับแต่ก่อนนะครับผมก็ไม่ได้ให้เวลาแบบนี้นะครับเวลาแบบนี้ผมไม่ได้ให้นะผมเห็นมันเข้าดีนะครับคนก็ต้องการนะครับ เมื่อวานก็หนุนก็เข้ากันกี่เวลาตามเวลามันอาจจะไม่เป๊ะทุกเวลานะครับแต่มันเป็นเด่นในช่วงเวลากรอบเวลามันตามที่บอกนะครับ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา3รอบนะครับเรามาดูรอบ ก่อนอื่นเลย นะครับ4รอบใหญ่ๆเฉพาะกิจนะครับมีกิจพิและก็ปกติแล้วก็วีนะครับรอบ4โมงเนาะนะครับ714ครับ33นะครับ714 33ดู มาแล้วให้ 18 นาฬิกามาโผล่มา เนี่ย 3บึ้มเลยบึ้มไหมครับทุกคนนะครับบึ้มพิมพ์บึ้มมาเลยนะครับ มาดูรอบพิครับพิรอบพิ5โมงนะครับ80892ครับ2มาครับเสียดายผมประกบนะครับประกบไม่ถึงนะครับ92ครับ2ครับ เป๊ะเลยครับตามเวลา 17 นาฬิกาเป๊ะ นะครับ 7 ไม่มาเนาะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ7เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับก็มีอาจจะไม่ตรงทุกอันนะครับก็จะตรงทุกอันก็เกินไปแล้วนะครับ92มีไหนเข้าอีก นี่เนาะก็2นะครับ ที่ว่า130กว่างวดเนี่ยมันคือตัวเด่นนะครับ ผมย้ำครั้งที่130แล้วนะครับบางคนก็มาดูผ่านๆนะครับก็มาว่าผมแล้ว เนาะ ทีนี้ มาดูรอบ6โมงครับ65333ครับ65333เอาอีกแล้วครับ นี่ผมบอกว่าไงครับ18นาฬิกาตัวเดียวเลย3 3มา2เลยครับ นี่ ทั้ง53แล้วก็33นะครับ ทีนี้มาสุดท้ายครับทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่ง552 56ครับ2มาเลยครับ2มาเลยครับ2มาเลยครับ นะครับนี่ ตัวเด่น ไม่พลาดนะครับตัวเด่นนะมันไม่พลาด นะครับไอ้ตัวที่พลาดก็จะเป็นพวกนี้แหละกับพวกนี้ นะครับ มาดูกันต่อเนาะของวันที่26นะครับทีนี้26นะครับ ทับ1ทับ65นะครับส่วนที่ใครนะครับอยากดูการวิเคราะห์แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับในช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับลิงก์มันจะอยู่ใต้ชื่อคลิปเนี่ยนะครับคลิกลงไปมันจะเห็นนะครับมันจะเห็นลิงก์ที่ว่าแนวทางรัฐบาลไทยนะครับมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ งวด ที่138นะครับตัวเด่นแดงๆนะจะเป็นตัวแดงๆอยู่ตรงนี้นะ ก่อนอื่น นะครับเอามาดู2ตัวเด่นก่อน6ครับพรุ่งนี้นะครับ6ตัวแรกนะผมขออนุญาตวง6นะ จะมาหรือมาไม่รู้นะครับแต่มันเป็นเลขกำลังนะครับมัน เป็นเลขครูนะครับไม่รู้หรอกว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับเลขกำลังวันนะ60ไอมานะมาครับแต่ว่ามันจะมากี่ตัว60ครับ69 64 09 04 08 ผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับเลข0แต่ว่ามันเป็นเลขกำลังวันนะครับผมไม่สามารถจะบิดเบือนออกมาอย่างนี้ได้นะครับทุกท่าน ก็3ตัวนะครับ6 0 9นะครับ4ตัว6 0 9 4ประกบ ลอง3ตัวดิ เป็นยังไงครับทุกคน 012 016 019 026 029 069 126 129 169แล้วก็269นะครับทีนี้มาดูเวลานะครับเวลาจะมาไม่มาอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ0ก่อนเลย 18 นาฬิกา 18.00 นะครับเลข0เลข6 17:00 ถึง 18:00 นะครับอาจจะมาก่อนด้วยซ้ำนะครับ นี่เลข6นี่เด่นจริงพรุ่งนี้609เนี่ย เลข9นู่นน่ะเลข0เด่นไปยัน รอบสุดท้าย18:00เลข4 17ไม่ต้องดูตัวสีน้ำเงินนี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ มันเป็นเลข กำลังวันเป็นเลขมงคลนะครับ ตามนี้นะครับ ที่ผมแยกออกไปนะครับก็เนื่องจากมีสมาชิก FC นะครับก็สนใจบอกว่า แยกเวลาให้หน่อยนะครับก็จะประมาณนี้แยกเวลามันก็มี ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับแต่มันเป็น เขาเรียกว่าเด่นรวมนะครับนี่ของภายใน3เวลานี้ชุดนี้พวกนี้จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับ จะโผล่ขึ้นมาให้เห็น นะครับบางคนบอกว่ามันกว้างก็แล้วแต่นะครับอันนี้มันเป็นเลขครูนะครับก็แสดงว่าคุณไม่เชื่อใน ไม่ได้เชื่อนะครับในส่วนของ ครูบาอาจารย์ที่ นะครับผมทำเลขนะครับก็มันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับทางช่องเรานะครับหาเลขครูมาให้ รับชมรับฟังให้เกิดความมงคลในชีวิตกันนะครับสุดท้ายนี้ขอให้โชคดีนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ